แอฟ ทักษอรพูดแล้วทำไมหันมาแต่งตัวเปรี้ยวแซ่บขึ้น เป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรดังแถวหน้าของเมืองไทยอย่างแอฟ ทักษอร โดยเราจะได้เห็นผลงานของเธอนั้นผ่านจอแก้วมากมาย จากที่เห็นว่าแม่แอฟนั้นมีไลฟ์สไตล์ที่สวยเรียบร้อยพูดน้อย ใครเห็นก็ต้องอ่อนโยนต่อแม่มากๆ แต่พักหลังมานี้แม่แอฟนั้นหันมาแต่งตัวแซ่บขึ้นมากๆจ้า ดูจากไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของแม่ ล่าสุดแม่แอฟนั้นก็ได้เปิดใจถึงเรื่องหันมาแต่งตัวแซ่บว่า เปิดนิดเปิดหน่อยก็ไม่เยอะนะ เป็นช่วงที่อยากทำอะไรสนุกสนุก มันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ด้วยอะไรหลายๆอย่าง งานที่เปิดโอกาสให้ทำหลากหลายขึ้น ลักษณะงานใหม่ๆ เราสนุกและสดชื่นขึ้น ค้นพบอะไรใหม่ๆ ถามว่าจะแซบโชว์กว่านี้ไหม มันก็แล้วแต่งาน สำหรับลูกน้องปีใหม่ เขาก็ชอบอะไรแปลกใหม่อยู่แล้ว เพราะเขาแนวเปรี้ยวๆหน่อย เดี๋ยวนี้ลูกช่วยเลือกหมดเลย ก็เหมือนเป็นเพื่อนสาวไม่เหมือนลูก แม่ลูกคู่เนี้ยเขาสนิทกันจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ